สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องสำหรับคนรักรถยนต์ที่อยากรู้ทุกเรื่องราวใหม่ล่าสุดของวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV สุดลุยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากทั่วโลก กับ Mitsubishi Jeep J ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด รถที่รวมความแกร่งแบบออฟโรดเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคของยุคใหม่อย่างลงตัว Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการออกแบบให้เป็น SUV สไตล์ออฟโรดที่แท้จริงโดยทีมดีไซน์ของ Mitsubishi ได้แรงบันดาลใจจาก Jeep รุ่นคลาสสิกในอดีตแต่เพิ่มเติมด้วยเส้นสายสมัยใหม่และวัสดุระดับพรีเมียม ภายนอกตัวรถมาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกล่องขนาดใหญ่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กระจังหน้าทรงตั้งพร้อมโลโก้ Mitsubishi ขนาดใหญ่สะท้อนความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณของนักผจญภัย กันชนหน้าหลังถูกออกแบบให้รองรับการลุยทุกเส้นทาง พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างเพื่อปกป้องช่วงล่างเมื่อขับบนเส้นทางหินหรือทราย ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายเหลี่ยมคมชัด บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของจี๊ปแท้ๆแต่ยังคงความปราดเปรียวด้วยดีไซน์แอโรไดนามิก ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางออฟโรดแบบหนาและดอกลึก ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพถนนหลังคาเป็นแบบ สอง ตอนที่สามารถถอดออกได้ ให้ความรู้สึกอิสระเมื่อต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มที่ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทนทาน แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเชื่อมต่อกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ให้คุณภาพเสียงสมบูรณ์แบบเบาะนั่งหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันอุ่น เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ในด้านเทคโนโลยี Mitsubishi ใส่ใจในทุกความสะดวกและความปลอดภัย Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบช่วยลงเขา Hill Descent Control ระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางไกลสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ถึง หก รูปแบบได้แก่ Normal Eco Sport Mud Sand และ Rock เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพภูมิประเทศ ทางด้านสมรรถนะ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ทำให้การลุยป่าหรือขับในเมืองเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน อี วี ที่ให้ระยะทางวิ่งกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที ช่วงล่างของ J ห้า ถูกออกแบบให้แข็งแรงแต่ให้ความนุ่มนวลด้วยระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน ซึ่งทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่ลุยได้ทุกที่ แต่ยังขับได้สบายในทุกการเดินทาง เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงอย่างมากจากฉนวนเก็บเสียงรอบคัน ทำให้ผู้ขับรู้สึกผ่อนคลายแม้เดินทางไกล สำหรับราคาคาดการณ์ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะถึง สองจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้ โดยรวมแล้ว Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด คือ SUV ที่รวมความแข็งแกร่งดุดันเทคโนโลยีล้ำและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับทั้งสายลุยและคนที่รักการเดินทางยาวๆด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่ครบทุกด้าน รถคันนี้จึงถูกคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดของ Mitsubishi ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาพร้อมความมันในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ